ฟูจิบัคร้านจำหน่ายไก่ตันราคาถูก มีไก่ตันให้เลือกอื่นๆอีกมากมาย เช่นไก่ตัน 6 หมัด ไก่ตันเผ่า V4 ไก่ตันผลตื้น ไก่ตันดาบคู่โอเด้ง และยังมีกล่องสุ่มไก่ตันสุดเทพ เริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทนะครับ และยังมีกล่องสุ่ม Robux เริ่มต้นเพียงแค่ 20 บาทนะครับ ลิงก์ร้านอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ฟูจิบักก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ เยี่ยวสวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits ทุกคนที่เล่นโปรกันด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาแจกสคริปต์ที่มีชื่อค่ายว่า Delta Hub นะ กูก็ไม่รู้ว่าคนทำเนี่ยคือเจ้าของเดลต้าหรือเปล่า หรืออาจจะเอาแค่ชื่อมาอ้างอิง ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็สคริปต์อยู่ที่ใต้คลิปนะ น้องชายก็กด run ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้นะครับผมสคริปต์มันรองรับมือถือแล้วก็คอมนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ สำหรับลิงก์ตัว F เวอร์ชันลบเงาของน้องม่อนเดี๋ยวพี่แปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เป็นเวอร์ชันหายคีเนาะ มาแล้วก็เปิด auto farm ก่อนเลยอันดับแรกนะ เรามาดูความตึงความลื่นของเขานะครับ ค่ายนี้เห็นบอกว่าดีจัดนะครับผมได้มาจากช่องคนไทยคนหนึ่งนะครับ ผมเครดิตเดี๋ยวขึ้นให้นั่นเอง นี่ครับโอ้โหต่อยอย่างเร็ว ดูดิ แม่งโคตรลื่น โอ้มือถือกูค้างไปเลย <laughs> ลื่นจริงนะครับ เมื่อกี้กระตุกนะครับนี่ครับผมก็ ตบบ้องหัวบอลได้แบบชิลๆนะครับ ผมก็ลื่นปรื๊ดนะฮะก็มันปิด UI ได้นะทุกคนนะ อันนี้ก็ไปฟังก์ชันอื่นนะครับ อะไรแบร์ก็ช่างมันเถอะนะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้นะครับ ผมหาฟังก์ชันตีโมจินะครับ นี่ก็เปิด auto ตบหัวโมจิไปเลยนะครับ ผมก็กดไปนะ500 ตัวนะครับ ก็จะได้ fight กับบอสโมจิแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหลื่นจริงนะทุกคน แม่งอย่างลื่นไอ้เหี้ยกูจะอวยยังไงเนี่ยให้มันตึงเนี่ยเอาเป็นว่าให้ทุกคนมาลองใช้เอาแล้วกันนะ พวกน้องๆหนูๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สนุกอยู่นะ ลื่นจริงนะฮะเห็นไหมเวลาปิดเปิดอะต้องกดข้างบนนะครับ มันจะปิดเปิด UI ได้นะ เดี๋ยวจะมาลง dungeon นะ อันนี้เป็น auto ฟาร์ม bone นะครับ แต่ฟาร์มไม่ได้นะครับ แต่ว่าเปิด auto สุ่ม bone ได้กูงง แล้วกูก็ได้ลูกแก้วมาด้วย ประเด็นคือไอ้เหี้ยตีบอสไม่ได้ไง ไม่ใช่ตีไม่ได้หรอกตีได้นะครับ แต่กูไม่ตีขี้เกียจนะ แล้วก็มาลง dungeon นะครับ อันนี้ลงดันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไปกดมาตรงนี้นะครับ จะโหมดลงดันนะ แล้วก็ให้มาเลือก ชิปนะครับว่า ทุกคนจะลงอะไรนะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าพวกมึงต้องการจะลงดันอะไรนะก็เรียกชิปไปแล้วก็เปิด auto ซื้อคืออันแรกตัวนี้นะครับ เปิดทิ้งไว้นะมันก็จะซื้อชิป แล้วก็จะกดลงดันให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็รอมันเข้าดันนะ ตอนนี้มันเปิดคิวออร่าอัตโนมัติอยู่แล้วนะ พวกมึงไม่ต้องไปกดอะไรทั้งนั้นนะครับ หรือว่ากูไปเปิดเองก็ไม่แน่ใจนะ นี่นะครับผม อันนี้ก็ข้อเสียคืออย่างหนึ่งแม่งไม่วาร์ปไปให้นะครับ ก็ เอาไว้แบบว่าโปรเนียนๆอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ฆ่ามอนเฉยๆนะครับ แบบไปเล่นเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยใครแบบกลัวโดนแบนอะไรแบบนี้วาร์ปไปเกาะต่อไปอะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ค่ายนี้ได้นะครับ นี่นะครับกูก็ลองเปิดทุกวิถีทางแล้วมันไม่มีนะ ประเด็นคือไอชิบหายมันเดินบนอากาศได้นะครับผมแล้วก็เดินไปเลยนะครับ ผมเกาะต่อไปนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของการลงดันของค่ายนี้นะ แล้วของเขาเนี่ยก็มีฟังก์ชันทำ อะไรเยอะแยะนะทุกคนแต่ครูโง่ภาษาอังกฤษนะครับเลยไม่ได้มาสอนนะน้องชายต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่นะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเนียนไหมเนี่ยแม่งเดินบนอากาศเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงด่านบอสแล้วนะครับ ผมเป็นด่านที่ 4 ของผลสายฟ้านะครับ นี่นะ ก็แปลงร่างเป็นจิ้งจอกโซตึงๆนะครับ ยืนแอคโชบอสเลยนะ เจอฮาคิราซันกูเข้าไปตายหมดนะครับ นี่นะครับผมก็ด่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้วครับ